อาจารย์ปิยะโกศินานนท์เสาเอกของ CoCo Jazz ผู้มีประวัติโด่งดังชนิดที่นักฟังเพลง Jazz รู้จักกันดี ในนามอาจารย์ปิยะ นักเปียโนวัย ห้าสิบสี่ ปี ผู้ซึ่งใช้นิ้วมือวิ่งเล่นบนคีย์เปียโนในสไตล์ Jazz มากว่า สามสิบ ปี โดยในอดีตเคยได้ทุนไปเรียนเปียโนที่ New England Conservatory บอสตัน สหรัฐอเมริกา ในสมัยที่ยังไม่ค่อยมีนักดนตรีไทยเล่นเพลง Jazz เลย แม้ว่าอาจารย์ปิยะจะอยู่ในวงการเพลงมานาน บริษัทคีตาเรคคอร์ดส์รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งที่สูญเสียนักดนตรีที่มีความสามารถอย่างแท้จริงท่านหนึ่งของวงการไปรวดเร็ว เรียกได้ว่ากระทันหันเช่นนี้ เนื่องจากระยะเวลาที่อาจารย์เข้ารับการรักษาพยาบาลหลายยิ่งขึ้น บริษัทคีตาเรคคอร์ดส์และผู้เกี่ยวข้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มาร่วมไว้อาลัยในงานศพของอาจารย์ปิยะโกศินานนท์และช่วยเผยแพร่ข่าวนี้ให้ญาติมิตร ลูกศิษย์และผู้เคารพนับถืออาจารย์ได้ทราบโดยทั่วถึงกัน